ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์และ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เช่นเคยครับมาพบกันในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ ทางช่องก็ได้มี พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน เป็นพิมพ์นิยม ซึ่ง หลวงพ่อเงิน ได้ผลิตหรือว่าสร้าง ให้ลูกศิษย์สร้าง มาตั้งแต่สมัย 2,300 กว่าครับ 2,375 ประมาณนี้ แล้วก็ทำเรื่อยๆมา ทีละเล็กละน้อย สะสมมาเรื่อยๆจนฝ่า ท่านจะมรณภาพ ก็คือจะมีการสร้างมา ทุกปีนะครับในทุกๆปีที่ หลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดวังตะโกนะครับ ก็สร้างมาจนฝ่าจะมรณภาพนะครับ ก็เป็น วิธีการดู รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ จุดเด่นๆของท่านก็คือ ข้อสังเกตก็คือ เป็นพระหล่อนะครับเพื่อนๆวิธีการหล่อ ก็คือ ปั้นหุ่นเทียนขึ้นมา แล้วก็เทช่อนะครับ องค์นี้เทช่อนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก้านชนวนนะครับ อันนี้เป็นเทก้านชนวนนะครับ ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์นี้คือ ความชัดเจนนี่ สวยงามครับผมองค์นี้ ดูข้าง ทั้งสองแถบนะครับ ไม่มีการ ถอดนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับ องค์นี้คือ เป็นเนื้อเงินยวงนะครับเพื่อนๆซึ่งมีการผสม ทั้งตะกั่วทองแดง หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆได้ชมกัน รายละเอียด ยังไงครับ เม็ดเดือดเม็ดเกินนะครับ ถ้ามีเม็ดเดือดเม็ดเกินก็จะเป็น ข้อยืนยันอีกข้อหนึ่งครับว่า พระองค์นี้ แท้ 100% ครับผมถึงยุคครับผม เพราะว่าวิธีการหล่อโบราณนะครับ เพื่อนๆจะมีลักษณะเนื้อที่เดือดแล้ววิ่ง เลาะพิมพ์นะครับ จะมาติดตรงไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับจะไม่มีองค์ที่สองมาติดเหมือนกันจุดเดียวกันน้อยมากนะครับ ไม่มีแทบไม่มีเลยครับ ผมก็มั่นใจว่าไม่มีองค์ที่สองที่จะวิ่งเดือดมาชน มาอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับริ้วจีวรนี่ครับคมชัดนะครับ ลักษณะนี้มีการ แต่งแม่พิมพ์นะครับ โดย ช่างนะครับ ช่างจะแต่งแม่พิมพ์มาแล้วนะครับพิมพ์นี้นะครับจะไม่มีตะเข็บนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นหล่อก้านชนวนนะครับ องค์นี้หล่อก้านชนวน เพื่อนๆดูนะครับลักษณะจะของก้นจะ มีรอยยุบ ของการแทงก้านชนวนนะครับ แล้วมีรอยยุบรอยปลิ้นนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ รอยตะไบนะครับต้องเก่าเดิมนะครับ ต้องคู่ตัวมาเลยนะครับ ไม่ใช่รอยตะไบใหม่นะครับ ดูลักษณะ กายภาพนะครับเพื่อนๆก็มาศึกษาร่วมกันครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ ที่เรายังไม่เคยมีไม่เคยเห็นก็จะไม่รู้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเคยเห็นได้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ ได้เปรียบนะครับก็คือเราก็จะ มีความชำนาญ กว่าคนอื่นๆมันก็จะได้เปรียบอย่างนี้เห็นมากก็ได้จะมีความรู้มากนะครับ แต่ว่าตำหนินี้ครับ ในองค์พิมพ์นี้ครับกำหนดไม่ได้นะครับพระหล่อนี้ครับถ้าใครกำหนดพระหล่อโบราณ ว่าพิมพ์ต้องแบบนี้ พิมพ์นะถูกต้องครับแต่ว่าตำหนินะครับตรงนั้นขีดตรงนี้ตุ่มอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ไม่กำหนดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็เห็นว่าหลายคนที่ ไลฟ์สดหรือว่า ปล่อยพระนะครับก็ ทำให้เราเห็นนะครับ เราก็ ทางใครทางมันครับเราไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความชอบ ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าความรู้ของเราไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านที่มี ความรู้ดีๆก็แบ่งปันกันได้นะครับเพื่อนๆถือว่ามาศึกษาร่วมกันนะครับ สังเกตนะครับตาพระอินทร์ไหม ตาพระอินทร์นี่ชัดเจนมากนะครับนี่เป็นเม็ดเดือดที่วิ่งมาติดนะครับนี่ก็1 ใน 100เหมือนกันครับ1 ใน 100นะครับ หรือจะ1 ใน 1000ก็ไม่แน่นะครับที่จะมีเม็ดเดือดวิ่งมาติดตรงนี้เป็นลักษณะแบบตาพระอินทร์นะครับ อย่างนี้จะหายากนะครับ จะหายากนะครับเพื่อนๆ ดูลักษณะ มียุบ มีหลุม มีย่นมีเหี่ยว มีหมดนะครับ เพราะว่า พระ100 กว่าปีนะครับ จะต้องมี พุทธลักษณะ การ ขึ้นเกณฑ์โลหะหรือว่าสนิมก็ต้องมีนะครับ ความเก่าก็ต้องมีนะครับ แต่องค์นี้ที่ ดูไม่ค่อยเก่าก็คือว่าท่านเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินผสมทองแดงนะครับก็คือ ที่ฉาบอยู่ด้านหน้านี่จะเป็นเงินยวงซะส่วนมากครับ เพราะว่าถึงจะขาวก็ขาวเหลืองครับไม่ขาวจั๊วนะครับ เม็ดตานะครับ คมชัดเลยนะครับ ตา เป็นแบบหมวกแก๊ปเลยนะครับตานี่ครับ จมูกสวยงาม ปากคอยิ้ม เส้นสังกติ มือรอง องค์นี้ถือว่า ค่อนข้างใจผมนะครับสมบูรณ์นะครับ ผมว่าสมบูรณ์ครับองค์นี้ เป็นเนื้อที่ดูง่าย ถ้าเจอแบบนี้ก็คว้าได้เลยครับ 100% ท่านก็จะได้พระแท้ไปครอบครอง เป็นพระที่หายากนะครับ หลวงพ่อเงินนี่ของแท้ลักษณะนี้หายากมากครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ตามท้องตลาดนะครับเป็นพระฉีดมาน่ากลัวมากนะครับ สามารถมีองค์ที่สองได้ โดยกายภาพนะครับ แต่ว่าก้นทำไม่ได้ครับ ก้นนี่ก็เป็นจุดตายนะครับ คือพระฉีดก้นจะกลมนะครับ จะอยู่มุมใดก็ได้แต่ว่าจะต้องกลมนะครับ จะไม่มี เป็นแง่เป็นมุมลักษณะนี้นะครับ เพื่อนเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างอีกองค์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะการตัดช่อนี้ครับ จะใหญ่ป้านไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ การตัดแต่งของสมัยก่อนนะครับสมัยโบราณนะครับ ก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้ก็คือ เป็นพระที่ดูง่ายก็คือเป็นเนื้อเงินยวงนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อที่ดูง่ายนะครับเงินยวง เพราะว่าอาจจะเป็นเนื้อที่สนิมน้อยที่สุดนะครับ ออกไซด์จะเกาะน้อยที่สุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็พระองค์นี้ก็ผ่านสภาพ การหยิบจับ หรือสัมผัส มายาวนานพอสมควรเพื่อนๆ ก็ไม่ทราบว่า ผมนี่เป็นคนที่เท่าไรแล้วครับที่ได้จับพระองค์นี้เพราะว่าอายุท่าน100 กว่าปีนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราเป็นคนที่เท่าไหร่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ มีพระดีๆมาให้ท่านเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชม กัน สำหรับพิมพ์นิยมนี้ครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจก็ สามารถทักมาคุยได้ พร้อมที่จะ แบ่งปันนะครับเอาไว้ บูชาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเจ้าของนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเงินก็เป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตเหมือนกันครับ ลองไปอ่านประวัติดูนะครับ ท่านช่วงที่บวชอยู่ที่ วัดชนะสงครามนะครับ ท่านก็ไปเรียนวิชานะครับ กับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะ มา ให้เพื่อนๆชมองค์สวยๆกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ ก็ สวัสดี มีความสุขครับผม โชคดีครับ